สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ กับคุณครูนพวรรณ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการอ่านคำที่มีตัวฤและตัวรือกันนะคะ เด็กๆคะ ตัวฤตามที่น้องเห็นตามภาพที่คุณครูขึ้นให้ดูนะคะ เราสามารถออกเสียงด้วยกันทั้งหมด สาม เสียงนะคะ เสียงแรกคือเสียงริ เสียงที่สองคือเสียงรึ เสียงที่สามคือเสียงเรอ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวรึนะคะ สามารถออกเสียงได้ทั้งหมด สาม เสียง เสียงแรกคือเสียงริ เสียงที่สองคือเสียงรึ เสียงที่สามคือเสียงเรอนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆคะ การอ่านออกเสียงนะคะ เสียงแรก เสียงรินะคะ เสียงริจะอ่านออกเสียงได้ก็ต่อเมื่อประสมกับพยัญชนะเหล่านี้ค่ะ ตัวแรกคือตัวกอไก่ ตัวที่สองตอเต่า สามปอปา สี่ทอทหาร ห้าสอศาลา และหกสอเสือนะคะ เมื่อตัวรึนะคะ ตัวรึ ประสมกับพยัญชนะเหล่านี้นะคะ มันจะออกเสียงเป็นริแบบนี้นะคะ ไปดูตัวอย่างการอ่านออกเสียงริกันนะคะ คำแรกค่ะ สังเกตดูนะคะ ตัวรึนะคะ ประสมกับพยัญชนะที่เป็นตัวทอทหาร อ่านออกเสียงว่าริด ตัวที่สองนะคะ ตัวรึ ประสมกับพยัญชนะที่เป็นตัวกอไก่ จึงอ่านออกเสียงว่าอังกฤษ ตัวที่สามนะคะ ประสมกับพยัญชนะที่เป็นตัวทอทหารนะคะ ตัวรึประสมกับพยัญชนะที่เป็นตัวทอทหาร จึงอ่านว่า ทฤษฎี ทฤษฎีนะคะ คำที่สี่นะคะ ตัวรึ ประสมกับพยัญชนะที่เป็นตัวตอเต่า คำนี้จึงอ่านออกเสียงว่า ตริน ตริน สังเกตดูนะคะ ตัวรึประสมกับพยัญชนะที่เป็นตัวกอไก่ ตอเต่า ปอปา ทอทหาร สอศาลา และสอเสือ จะอ่านออกเสียงเป็นริค่ะ ต่อไปนะคะ จะอ่านออกเสียงเป็นเสียงรึก็ต่อเมื่ออยู่ข้างหน้าคำหรือประสมกับพยัญชนะ ตัวเหล่านี้นะคะ ตัว รึนะคะ จะอ่านออกเสียงเป็นรึก็ต่อเมื่ออยู่ข้างหน้าคำหรือประสมกับพยัญชนะตัวแรกนะคะ ตัวคอควาย ตัวที่สองนอหนู ตัวที่สามพอพาน ตัวที่สี่มอม้า และตัวที่ห้านะคะ ตัวหอหีบ ถ้าตัวรึนะคะ อยู่ข้างหน้าคำหรือประสมกับพยัญชนะที่คุณครูได้พูดมานะคะ มันจะอ่านออกเสียงว่ารึค่ะ ตัวอย่างคำที่อ่านออกเสียงว่ารึนะคะ เด็กๆ มาดูคำแรกกันค่ะ คำแรกนะคะ ตัวรึข้างหน้าตัวรึเนี่ยไม่มีพยัญชนะใดๆนะคะ คำนี้จึงอ่านออกเสียงว่ารึ ดู รึดู ต่อไปคำที่สองนะคะ ตัวรึของเรานะคะ มีพยัญชนะที่ประสมอยู่อยู่ด้านหน้า นั่นก็คือตัวหอหีบ คำนี้จึงอ่านออกเสียงว่าหฤทัย หฤทัย ที่แปลว่าดวงใจนะคะ ต่อไปคำที่สามค่ะ ตัวรึประสมกับพยัญชนะที่เป็นตัวพอพานนะคะ คำนี้จึงอ่านออกเสียงว่า ประพฤติ ประพฤติ ต่อไปนะคะ คำที่สี่ ตัวรึ ประสมกับพยัญชนะที่เป็นตัวคอควาย คำนี้จึงอ่านออกเสียงว่า คะฤโหด คะฤโหด มีอีกคำหนึ่งนะคะที่เรามักจะเจอบ่อยๆ คำนี้เด็กๆอ่านได้หรือเปล่าคะ อ่า ตัวรึของเรานะคะ ประสมกับพยัญชนะที่เป็นตัวคอควายนะคะ คำนี้อ่านว่า คะฤหาสน์ คะฤหาสน์นะคะ ก็คือบ้านที่หลังใหญ่มากๆนะคะ ต่อไปค่ะ คำสุดท้ายค่ะ เด็กๆเจอบ่อยๆนะคะ คำนี้ตัวรึนะคะ ประสมกับพยัญชนะที่เป็นตัวพอพาน คำนี้นะคะ อ่านว่า พฤษภาคม พฤษภาคมนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งคำนะคะ ก็คือเป็นชื่อเดือนเหมือนกันนะคะ พฤศ จิ กายน อย่าลืมนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะจะเป็นคำที่อ่านออกเสียงเรอนะคะ เรอ จะมีอยู่เพียงแค่คำเดียวนะคะเด็กๆ นั่นก็คือคำว่า ฤกษ์ ฤกษ์ที่มีตัวรอฤ กอไก่ สอฤาษีที่เป็นตัวการันนะคะ คำนี้นะคะอ่านว่าฤกษ์ค่ะ ฤกษ์ ต่อไปนะคะเด็กๆ มาดูคำที่ใช้ตัวรือนะคะ คำที่ใช้ตัวรือนะคะเด็กๆ จะมีลักษณะแบบนี้เลย เขียนแบบนี้นะคะ อ่านออกเสียงได้เพียงแค่หนึ่งเสียง นั่นก็คือเสียงรือ เช่นคำว่าฤาษี ฤาษีที่เรามักจะพบบ่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ มาฝึกอ่านคำเพิ่มเติมกันนะคะ คำแรกอ่านว่าอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ คำแรกนะคะ อ่านว่าฤดู ฤดู ต่อไปคำที่สองนะคะ พฤษภาคม พฤษภาคม คำที่สาม คฤหาสน์ คฤหาสน์ คำที่สี่นะคะ อิทธิฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ คำที่ห้า หฤทัย หฤทัย คำที่หกค่ะ กฤษณา กฤษณา คำที่เจ็ด ดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์ คำที่แปด อังกฤษ อังกฤษ และคำสุดท้ายนะคะ คำว่า ฤาษี ฤาษี ต่อไปนะคะเด็กๆเรามาฝึกอ่านประโยคกันค่ะ ประโยคที่หนึ่งที่คุณครูเตรียมมาให้นะคะ น้องๆพอจะอ่านได้กันไหมเอ่ย อ่าลองฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ พฤษภาคมและพฤศจิกายนคือชื่อเดือน พฤษภาคมและพฤศจิกายนคือชื่อเดือน ต่อไปประโยคที่สองนะคะ ณฤมลชอบเรียนภาษาอังกฤษ ณฤมลชอบเรียนภาษาอังกฤษ ต่อไปนะคะ ประโยคที่สาม เมื่อไหร่จะผ่านวิกฤตนี้ไป เมื่อไหร่จะผ่านวิกฤตนี้ไป เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ถ้าน้องอ่านได้ทั้งสามประโยคที่คุณครูเตรียมมาให้นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นกิจกรรมการตอบคำถามนะคะ ซึ่งคุณครูจะมีคำถามและตัวเลือกมาให้น้องนะคะ ได้ฝึกคิดกันนะคะ แล้วก็ตอบไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ คำถามข้อที่หนึ่งค่ะเด็กๆ คำนี้ค่ะคำนี้อ่านออกเสียงใดคะเด็กๆ มีตัวรึ มีตัวกอไก่ มีตัวสอฤาษีที่เป็นตัวการันนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าอะไรเอ่ย อ่า คำนี้นะคะ คุณครูใบ้ให้คำนี้อ่านว่าเลิกค่ะ เลิก อ่านออกเสียงใดคะ ใช่แล้วค่ะ คำนี้นะคะ อ่านออกเสียงเรอค่ะ ตอบคอควายนะคะ ต่อไปนะคะ คำถามข้อที่สอง คำในข้อใดคะที่อ่านออกเสียงว่าริ กอไก่ กฤษณา ขอไข่ คะฤหาสน์ คอควาย พฤติกรรม อ่า คุณครูอ่านให้ฟังแล้วนะคะ เด็กๆพอจะตอบกันได้ไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะ ตอบข้อกอไก่นะคะ กฤษณานะคะ เพราะว่าขอไข่และคอควายออกเสียงรึนะคะ ต่อไปคำถามข้อที่สามนะคะ เด็กๆ คำนี้ค่ะ คำว่าริดออกเสียงใดคะ ริดออกเสียงใดเอ่ย กอไก่เสียงริ ขอไข่เสียงรึ คอควายเสียงเรอ คำว่าริดนะคะ ถูกต้องค่ะ จะต้องเป็นข้อกอไก่นะคะ ออกเสียงริค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆคะ ข้อที่สี่ คำในข้อใดคะ อ่านออกเสียงรึ อ่านออกเสียงรึ กอไก่ อังกฤษ ขอไข่ ทฤษฎี ทฤษฎี คอควาย มฤตยู มฤตยู อ่า ถูกต้องค่ะ ตอบข้อ คอควายนะคะ อ่านว่ามฤตยู ต่อไปคำถามข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อใดคะเด็กๆออกเสียงว่ารือ ข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะ เด็กๆ ข้อใดคะที่อ่านออกเสียงว่า รือกอไก่ ฤาษี ขอไข่ ฤทัย คอควาย ฤดูกาล ถูกต้องแล้วค่ะ ตอบข้อกอไก่นะคะ ฤาษีค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสรุปความรู้ที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้นะคะ ซึ่งมีชื่อเรื่องว่าการอ่านคำที่มีตัวรึและตัวรือนะคะ เด็กๆขาห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ ว่าตัวรึของเราเนี่ยสามารถอ่านออกเสียงได้สามเสียง เสียงที่หนึ่งคือเสียงริ เสียงที่สองคือเสียงรึ และเสียงที่สามก็คือเสียงเรอนะคะ ส่วนที่ออกเสียงได้เสียงเดียวนะคะ ก็จะมีเสียงนี้ค่ะ เสียงเรอนะคะ ที่มีเพียงคำว่าเลิก และ ตัวนี้ค่ะ คำที่ใช้รือนะคะ จะมีเพียงแค่เสียงเดียวนั่นก็คือฤาษีนะคะ เด็กๆ โอเคค่ะ เด็กๆค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ได้รับความรู้กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดเพื่อเป็นการทบทวนความเข้าใจในเนื้อหานะคะ และน้องก็จะเก่งขึ้นมานะคะ เอาละค่ะ ไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียน แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ